ต้องมีความชัดเจน
ค่ะ
หลักเกณฑ์ต้องชัดเจนและห้ามมีข้อยกเว้น
ค่ะ
นะครับ อ่าหลักเกณฑ์เช่นเราจะเอาอาวุโส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะขึ้นจากตรงไหน
ค่ะ
หลักเกณฑ์เช่นคนอายุห้าสิบเก้า เหลือปีหนึ่งถ้าได้ไปเป็นหัวหน้าโรงพักมันแค่ไปประคองตัว ประคองตัวแล้วก็จะบริหารงานไม่ได้
ค่ะ
หลักเกณฑ์เรื่องอาวุโสเนี่ยต้องมีความชัดเจนว่าจะให้เขาเลื่อนไปตำแหน่งไหน
ค่ะ
นะครับเลื่อนไปโรงพักชั้นสามก่อนแล้วมาชั้นสองแล้วก็ชั้นหนึ่ง ส่วนไอ้ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มาจากความรู้ความสามารถต้อง ไม่ใช่เส้นดีนะ
ค่ะ
ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์สืบสวนดีเด่นได้โล่ระดับจังหวัดระดับกองบัญชาการระดับ
ค่ะ
ตล ย้อนหลังสามปี ย้อนหลังสามปีแต่ถ้าไม่มีโล่ ดีเด่น ในด้านต่างๆก็ถือว่าเสมอกัน
ค่ะ
ถือว่าเสมอกัน แล้วสอง ถ้าแต่งตั้งเนี่ย ผมจะทลายไอ้นี่นะ
ค่ะ
ไอ้ทลายสายสเปคอกสเปคปราบปราม
ค่ะ
เว้นแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเช่นแพทย์พยาบาลนักวิทยาศาสตร์ นะครับ
ค่ะ
ถ้าจบจากโรงเรียนนายร้อยหรือมีวุฒินิติศาสตร์
ค่ะ
ต้องให้เขาไปได้ทุกสาย
ค่ะ
โดยมีสเปคเบื้องต้นว่าให้ผ่านงานสอบสวนเบื้องต้นในชั้นรองสารวัตร
ค่ะ
มาสองปีถึงสี่ปี หลังจากนั้นเนี่ยไม่ต้องมีสเปคล็อกแล้ว
ค่ะ
ให้เขาไปได้ ให้เขาไปได้นะครับให้เขาไปได้
ค่ะ
จะไปสาย อำนวยการ สายธุรการสายสืบสวนสายอะไรก็ได้นะครับสเปคที่จะล็อกคือสายการแพทย์
ค่ะ
พยาบาลนักวิทยาศาสตร์อันนี้สเปคล็อกไปเลย
ค่ะ
สเปคล็อกไปเลยหรือเก็บกู้วัตถุระเบิดสเปคล็อกนักบินสเปคล็อก แต่ไอ้อำนวยการฝ่ายปราบปราม เลขสืบสวนเลขสอบสวนเลขอ อันนี้อย่าไปล็อก
ค่ะ
สามถ้าออกคำสั่งมา
ค่ะ
ผมจะออกคำสั่งรองผู้กำกับ ประจำสถานีตำรวจ ภูธรอำเภอเมือง พวกมีคุณสมบัติครบเนี่ย
ค่ะ
ผมจะไม่บอกว่านี่รองผู้กำกับสอบสวนนี่รองผู้กำกับสืบสวนนี่รองผู้กำกับจราจรปราบปราม ไปให้หัวหน้าสถานีออกคำสั่งรองรับอีกทีให้คุณพิจารณาตัวบุคคล
ค่ะ
เพื่อให้อำนาจของหัวหน้าสถานียุทธศาสตร์แตกหักอยู่ที่หัวหน้าสถานี เขารู้อยู่แล้วหุ่นอย่างเงี้ย พิมพ์ดีดยังไม่เป็นเลยและได้รับคำสั่งให้มาเป็นสารวัตรงานสอบสวน
ค่ะ
เขาก็ออกคำสั่งให้คุณไปเป็นสารวัตรฝ่าย อะไรฝ่ายจราจร
ค่ะ
ไอ้นี่เป็นสารวัตรฝ่ายสอบสวน
ค่ะ
สำนวนเยอะเหลือเกินโว้ยไม่ไหวโว้ยเดี๋ยวโดนตั้งกรรมการแน่อ้าวคุณออกไปอยู่ฝ่ายอำนวยการ เอาคนอื่นมามาให้ผู้กำกับเขาได้บริหาร
ค่ะ
ระดับผู้กำกับ
ค่ะ
ให้ผู้การเนี่ยบริหาร
ค่ะ
ให้ผู้การเนี่ยมีคำสั่ง เอาคุณจากผู้กำกับอำเภอเมืองเนี่ย
ค่ะ
ย้ายไปช่วยราชการโรงพักชั้นสามชั้นห้าได้
ค่ะ
ถือเป็นการลงโทษ
ค่ะ
นี่เขาถือว่าเขาวิ่งมาแล้วอยู่อำเภอเมืองเขาก็ไม่สนใจผู้การ ไอ้ตัวสารวัตรก็ถือว่าวิ่งมาแล้วลงตำแหน่งนี้แล้วปีนคุณย้ายผมไม่ได้
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็กินไปแดกไป
ค่ะ
จนกว่าจะครบสองปี แต่เวลาไปเนี่ยมันต้องไปง้อผู้กำกับหัวหน้าโรงพัก
ค่ะ
คุณก็คัดหัวหน้าโรงพักให้มันดีดิ หัวหน้าโรงพักได้ไปบริหาร
ค่ะ
เฮ้ยคุณทำงานขยันหน่อยนะเดี๋ยวจะให้อยู่ฝ่ายสอบสวนนะคุณขยันหน่อยนะเอ้ยนี่มีแววเว้ยทุ่มเทกลางวันกลางคืนก็ไม่นอนให้อยู่ฝ่ายสืบสวนไอ้นี่ชอบแต่งเครื่องแบบตรวจนั่นตรวจนี่ผมให้อยู่ฝ่ายปราบปราม
ค่ะ
ไม่ใช่แต่งตั้งใครไปก็ไม่รู้ลงไปแล้วก็ปวดหัวหมด
ได้ค่ะท่าน ต่อไปก็คือเป็นสมรรถนะของ เจาะลึกลงไปสมรรถนะส่วนบุคคลของพนักงานสอบสวนถ้ามีพนักงานสอบสวนอยู่คนหนึ่ง ท่านจะสร้างความมุ่งมั่นในการจัดการความรู้อย่างไรคะให้เขาเป็นคน สมมุติว่ามีคนอยู่คนหนึ่งว่าเขาเป็นคนแบบไม่เก่งอ่ะไม่ขยันไม่นั่นนี่นู่นดูดูอ่ะแบบไม่ไม่ไม่ใช่คนที่แบบ
พนักงานสอบสวนเนี่ยนะ
นั่น ใช่ต้องการเอามาให้ท่านเนี่ย มาทำให้ผู้ชายคนเนี้ยมีความมุ่งมั่นในการจัดการความรู้ในการทำงานยังไงคะท่านจะทำยังไง
หนึ่งเนี่ยนะให้ฝ่ายฝ่ายสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายสอบสวนเนี่ยจะมียศไม่มียศเนี่ยมันมีอำนาจ
ค่ะ
สืบสวนด้วย
ค่ะ
จับกุมได้ด้วย
ค่ะ
นะครับ หนึ่งต้องหัดให้มันบินเป็นก่อน
ใช่ค่ะ
ให้ทำแบบฝึกหัดก่อน
มา
ตัวอย่างเนี่ยเอาทำสำนวนแบบนี้คดีนั้นคดีนี้มานะครับแล้วก็สอนเทคนิค
ค่ะ ค่ะ
ในการซักถาม
ค่ะ
สอนเทคนิคในการซักถาม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการซักถาม
ค่ะ
สอนให้เขาเชี่ยวชาญมาอบรมเทคนิคในการซักถาม
ค่ะ ค่ะ
สังเกต ปฏิกิริยาอาการด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ถามไปคุณชื่ออะไร
ใช่
คุณมีสามีแล้วหรือยังคุณมีลูกแล้วหรือยังเขาก็โกหกไปเรื่อยก็มีหน้าที่พิมพ์อย่างเดียว
ค่ะ อ่า
นะ
ค่ะ
ต้องมาฝึกอบรมอ่ะฝึกอบรมให้เขามีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้างั้นไอ้ข้อที่สองนี้ทักษะในการจัดการความรู้ก็จะอยู่ในในที่ท่านพูดไปแล้วนะคะ
อันเดียวกัน อ่า
แล้ว ท่านจะใส่พฤติกรรมยังไงให้คนคนนี้เป็นคนเก่งคนขยันให้ได้พฤติกรรมยังไงที่แบบลักษณะเป็นคนเก่งคนคนขยันที่ในในข้อคิดของท่าน
มัน มันมันอยู่ที่คนนะอยู่ที่คน
ใช่
ถ้าคนมันกระตือรือร้นแล้วมีคนเก่งๆเป็นไอดอลเนี่ย
อ๋อค่ะใช่
มันก็จะ
ต้องมีต้นแบบที่ดี
ต้องมีต้นแบบที่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็หนึ่งให้เขาอยู่ได้ด้วยเงินเดือนเขา
ค่ะ
อย่าไปทุจริตคอร์รัปชันสุจริตเป็นเกราะกำบังเรา
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรสองเนี่ย คนจะเก่งไม่เก่งงานสอบสวนอยู่ที่เทคนิคการสอบถามนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่เก่งเรื่องสอบถามและเทคนิคและไม่เชี่ยวชาญในการสอบถามพยานและผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้แค่พนักงานพิมพ์ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่
อันนี้ต้องสอน
ค่ะ
เทคนิคต้องสอนครับเทคนิคเขาเรียกว่าเทคนิคและ สถาบันงานสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
คุณก็เอาแต่คนที่ ไปสอนเนี่ยคือคนที่มันไม่ไม่เก่งเทคนิค
ค่ะ
เก่งแต่เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด ไปบอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เอาระเบียบอันนั้นมาอ้างระเบียบนี้มาอ้างส่วนเทคนิคจะถามดักหน้าดักหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เขา เขาตอบได้และเข้าประเด็นเนี่ย และต้องเทคนิคเช่นผมแนะนำเทคนิคอย่างนะ
ค่ะ
ผมถามคุณว่าเมื่อวาน วันที่ห้า มิถุนา
ค่ะ
ตอนเที่ยง
ค่ะ
คุณอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อ่าคุณตอบเลยอ๋อทานข้าวอยู่ที่สโมสรตำรวจ
ค่ะ
ผมถามคำถามต่อไปว่า ทานตรงไหน
ค่ะ
ทานคนเดียวหรือมีใครทานด้วย
ค่ะ
คุณก็บอกว่าทานกันห้าคน
ค่ะ
ให้คุณวาดแผนที่ประกอบด้วยว่าทานจุดไหน
อืม อ๋อ
ใครนั่งตรงไหน คำถามต่อไปนะครับ กับข้าวมีอะไรบ้างใครเป็นคนสั่ง
อืมถามในเชิงลึกลงไปเรื่อย
อ่าคุณจะบอก ครับถามเชิงลึกลงไปเรื่อยนะ
ๆค่ะ
คุณใช้ช้อนอะไรในการรับประทาน
อืม
นะหรือคุณใช้มือ ก็บอกคุณใช้ช้อนส้อม ช้อนส้อมใครเป็นคนจัดหาร้านค้าหรือว่าอะไรถามลึกลงไปเรื่อย
อืม
ในขณะที่ถามเนี่ย คุณต้องมีทีมงานคุณ ส่งข่าวแล้วเอ้ย สวัสดิ์รัฐพล ไปสอบที่สโมสรตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ห้าคนที่คุณอ้างเนี่ย ว่าทานข้าวร่วมกันกับเขาและให้เขาวาดแผนที่ใครนั่งตรงไหนตรงไหนใครจ่ายเงินใช้ช้อนส้อมอะไรมีกับข้าวอะไรบ้างคุณทานไปกี่จาน
ค่ะ
จำนวนข้าวประมาณเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ทานน้ำอะไร
โอ้
น้ำตราอะไร
โอ้ย
นะ แล้วไปสอบปากพยานเพราะไอ้ห้าคนบอกไม่ได้ทาน คุณไม่ได้ไปทาน คุณเอาไอ้ห้าคนนี้ไปอ้างในศาลไม่ได้แล้วนะว่าเป็นถิ่นที่อยู่คุณและคุณไม่ได้ก่อเหตุ นี่เขาเรียกว่าเทคนิคการสอบตัดพยาน อย่าคิดว่าตัวเองเป็นพนักงานสอบสวนต้องคิดว่าเป็นทนายจำเลยจะแก้ตัวได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แต่พนักงานสอบสวนอื่นก็จะถาม ชื่อนามสกุลที่อยู่
ค่ะ
สถานที่ติดต่อที่อยู่ปัจจุบันเบอร์โทรศัพท์คุณประกอบอาชีพอะไร วันเกิดเหตุ คุณได้ใช้อาวุธปืนยิงคนอื่นเปล่า ไม่ได้ยิง
ค่ะ
ปฏิเสธขอให้การชั้นศาล
ค่ะ
จบแล้ว สำนวนก็ไม่เดินคุณปฏิเสธเป็นสิทธิ์คุณจะให้การชั้นศาลเป็นเรื่องของคุณ
ค่ะ ค่ะท่าน
เมื่อวานตอนเที่ยงคุณทานข้าวที่ไหน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
พนักงานสอบสวนถามชื่อที่อยู่
ค่ะ
หรือคำถามหลอกหลอกลวงๆไปอย่างเงี้ย
ค่ะท่าน
เราต้องคิดว่าถ้าเขาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะอ้างได้ไงอ้างถิ่นที่อยู่
ค่ะ
นะอ้างถิ่นที่อยู่
ค่ะ แล้วข้อต่อไปถ้าเกิดสมมติท่านมีลูกน้องคนหนึ่งอะ สำนวนก็ไม่ทันอันนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่สามารถจัดการเรื่องเวลาสำหรับตัวเองเลย ท่านจะทำยังไงคะกับลูกน้องคนนี้ท่านจะท่านจะพัฒนาเขายังไงคะเนี่ยเรื่องการจัดการเรื่องเวลาและการจัดการความรู้
ไม่ ผมอย่างนี้นะผมดุ
ท่านจะทำยังไงคะ ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ย ถ้ากรณีที่เขาไม่มาเข้าเวร หรือเข้าเวรช้าหรือยังเมาค้างอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผมจะว่ากล่าวตักเตือน
ค่ะ
เป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
ท่านอย่ามาเข้าเวรช้านะ
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่ง
อืม
ครั้งที่สองผมจะว่ากล่าวตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรว่า ท่านอย่าหนีเวรก่อนนะ มันเป็นความผิดนะ
ค่ะ
ครั้งที่สองเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งที่สามผมสำรองราชการคุณหรือให้ ออกราชการเลยนะ
ค่ะ
คุณไม่อยากมีอาชีพนี้เลย เขาก็บอกครับครับผมขอปรับปรุงตัวถ้าปรับปรุงตัว
ค่ะ ค่ะ
มึงไม่ต้องกลับบ้าน
อืม
นอนที่นี่
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นผมจะขังคุณกักบริเวณคุณ
ค่ะ
ผมไม่ได้ลงโทษคุณหรอกแต่ให้นั่งทำสำนวนทำไม่เป็นเนี่ยมันค้างผมก็เจอลูกน้องสำนวนค้างไปดูแล้วมันหมกไว้เจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบสำนวน
อืม
มันต้องลงโทษสารวัตรสอบสวนด้วยลงโทษผู้กำกับงานสอบสวนด้วย
ค่ะท่าน
คุณไม่เร่งรัดสำนวนให้คุณตรวจภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
อืม ค่ะ
ไอ้นี้ให้ตรวจภายในสามวันคุณไม่ตรวจได้ไง
ค่ะ
ผมเป็นผู้กำกับบ้านโป่งผมบริหารสำนวน สามพัน นะผมมีตารางหมดวันนี้ใครฝากขังสำนวนที่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
แล้วผมจี้ พนักงานสอบสวนไม่ใช่ออกเวรและหายไปเลย
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์คุณต้องทำงานสองโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งคุณต้องมาทำงาน ถ้าเข้าเวรคุณต้องอยู่กลางคืนด้วยคุณจะไปไหนออกนอกเขตอำเภอคุณต้องมาขออนุญาตผม
อ๋อ
ไม่ใช่ออกเวรแล้วคุณก็กลับอุดรขอนแก่นไม่ได้ ออกนอกเขตอำเภอไม่ได้รับอนุญาตโดนลงโทษนะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลา
พักเวรก็ไม่ได้ คุณออกนอกเขตอำเภอไม่ได้
ค่ะ
คุณต้องมานั่งทำงานแต่ถ้าเข้าเวรคือคุณเข้ากลางคืนด้วย
อืม
สิบสองชั่วโมงเข้าสี่โมงเย็นออก หกโมงเช้าอ่าเข้าหกโมงเย็นออกหกโมงเช้าและคุณก็พักไปยี่สิบสี่ชั่วโมง
ท่านคะแล้วแบบครอบครัวลูกเมียอยู่ยังไง
เอ้า ก็มึงเอาลูกเอาเมียมึงย้ายมานี่สิ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าลูกเมียอยู่อุดร เขาก็มีเวลาให้พักนี่เสาร์อาทิตย์คุณก็มีเวลาพัก
เอามา ขอไปได้
ก็ไปได้ แต่คุณก็ต้องลงประจำวันไม่นั้นคุณไปขนยาเสพติด
อืม
คุณไปขนยาเสพติดแล้วคุณบอกคุณไปเยี่ยมลูกเมียไอ้รองผู้กำกับคำสั่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
ค่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง
เขาก็ลงโทษรองผู้กำกับอีกมาถึงผมอีกในเมื่อคุณเป็นสารวัตรคุณจะไปไหนคุณก็ต้องบอก
สามเจ็ด ค่ะ
ขอญาตผมผมไม่ได้ปิดกั้น
ค่ะ ค่ะท่าน
ในเมื่อวันหยุดขอญาตไปเยี่ยม บุตร ธิดาไปเยี่ยมสามีได้วันหยุดอะ
ค่ะ
แต่จันทร์ถึงศุกร์วันปฏิบัติราชการคุณต้องมาปฏิบัติ
ต้องอยู่ ค่ะ
ต้องอยู่
ค่ะท่าน
แล้วเขาระดมตำรวจมันทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
เขาเขาถึงบอกว่า ลูกเมียก็ให้ย้ายมาสิ
ค่ะ
ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะท่าน
ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามเรื่องความรู้ส่วนบุคคลที่ที่หนูจะพัฒนาเนี่ยท่านมองว่าสำคัญไหมคะ
สำคัญ ต้องเรียนรู้ต้องให้ทันโลก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต้องมีแบบฝึกหัดให้เขาทำให้คุณไปทำงานสอบสวนคุณก็ทำไม่เป็น
ค่ะท่าน ไม่เป็นละค่ะ
ครับหลับตาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะนับหนึ่งสองสามต้องมีตัวอย่างให้เขา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รุ่นผมเนี่ยมีตัวอย่างให้ทำทุกสำนวน ให้ทำทุกสำนวนคดีอย่างนี้คดีอย่างนี้คดีอย่างนี้ทำกันเป็นร้อยๆสำนวน คดีหลายแบบ
ค่ะ
ต้องมีความรู้ต้องพัฒนาตัวเองบางคนเขาจับเสื้อเกราะกันกระสุนมา คุณไปดูกฎหมายอาญาก็ไม่มีวิธีนาความอาญา บอกเขาไว้จะตั้งข้อกล่าวหาอย่างไงก็เนี่ยประมวลกฎหมายอาญาก็มีมันอยู่ ในกฎกระทรวง
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องกฎกระทรวงคุณก็ไม่รู้ว่าเสื้อเกราะกันกระสุนเนี่ยผิดเขาจับดาบปลายปืนมันเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้าม
อืม
เขาจับท่อเก็บเสียงมา ถ้าความไม่รู้ก็ให้ถามผู้รู้
ค่ะ
ถึงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้ตั้งผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเข้าไว้ เพื่อให้ทุกคนทั่วประเทศเนี่ยถามเขาจะถามอา จารย์เรวัตครับ
ค่ะ
มันมีท่อเก็บเสียงอย่างเงี้ยผิดกฎหมายไหมครับมาตราอะไรอย่างไง นะครับนะฮะ
มี
คุณจะได้โทรมาสอบถาม
ค่ะ
ถ้าคุณไปถามคนอื่นมันก็ไม่รู้ว่าผิดไม่ผิด
ค่ะ ค่ะท่าน
นะผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านตั้ง
ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการก็ตั้งที่ปรึกษาได้ไม่ได้เปลืองเงินเดือน
ค่ะ มี ทุกรายเลยค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้อยากให้ท่านสรุปว่าท่านมีอะไรที่จะบอกกับ กับ ผู้ ผู้สัมภาษณ์ว่าท่านต้องการจะบอกอะไรท่านต้องการที่จะสรุปอะไรให้กัน
หนึ่ง
ค่ะ
อยากมาเป็นตำรวจเนี่ยต้องใจรักก่อน
ค่ะท่าน
ต้องใจรักก่อนต้องใจรักในอาชีพนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจไม่ใช่ผู้สวยหรู
ค่ะ
ต้องตั้งใจมาดูแลทุกสุขของชาวบ้าน
ค่ะท่าน
อย่า เป็นเพราะไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอเรามีความเต็มใจตั้งใจและภูมิใจเนี่ยมันก็จะทำงานได้ด้วยดี
ค่ะ
และอย่าไปแสวงหาผลประโยชน์อันมิควรได้
ค่ะท่าน
อย่าไปคิดว่าเข้าเวรวันนี้ เฮ้ยคดีนี้คุณได้ค่ารถชนมาตั้งเป็นล้านทำไมคุณไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
เลยวะผมอุตส่าห์ทำสำนวนแทบตายมันหน้าที่เราคุณก็ได้ค่าทำสำนวนแล้ว นะครับถ้าเราไม่แสวงหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันก็จะไม่เกิดเรื่องเกิดราว ส่วนเขาจะเอ้าหมวด ไปกินข้าวสักพันหนึ่ง
ค่ะ
มันก็ยังไม่ผิดกฎหมายนะ
ค่ะท่าน
เอาก็บอกคุณสังคมเขาก็รับได้
นิดนิดหน่อยหน่อย ค่ะ
สังคมเขาก็รับได้แต่เกิน สามพัน ก็ไม่ได้นะรับ
ค่ะ
รับสิ่งของเกิน สามพัน บาทก็ผิดกฎหมายอีกแต่อย่าไปเรียกร้องเขา
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำตัวแบบพระ
ค่ะ
พระก็มีหน้าที่ไปสวด กินฉันไปอะไรไปเขาก็กราบสามครั้งแล้วก็ถวายเงินด้วยกินก็ฟรีได้เงินด้วย
ค่ะ
นะแต่อย่าไปตั้งแง่เรียกเขาพนักงานสอบสวนเนี่ยชอบไปเรียกเงินเขา
ค่ะ ค่ะ
นะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ต้องลงโทษกันอย่างเด็ดขาด นะครับ
ก็เข้าใจแต่บางทีมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะก็เลยมองว่า
ก็ต้องบอกว่าเขาต้องมี
ใจ
ค่าใช้จ่ายไม่ได้ พูดไม่ได้ เราต้องทำให้ได้ ในขณะที่พวกคุณเดี๋ยวนี้ รุ่นผมเนี่ยมีใช้กระดาษฟูลสแกปและกระดาษก๊อปปี้เขียนเอา
อ๋อ
เครื่องพิมพ์ดีดก็ต้องซื้อเอง
ค่ะ
ก็ต้องบริหารเงินเดือนที่มีอยู่และคุณมาบากหน้ามาเป็นตำรวจทำไมคุณก็รู้อยู่ว่าพนักงานสอบสวนมันก็ไม่มีอะไรให้อุปกรณ์อะไรไม่มีให้แล้วก็ยังเสือกมาสมัครสอบมึงจะมาเป็นทำเหี้ยอะไรเล่าเออ ในเมื่อ ตั้งใจจะโดดมาอยู่ในอาชีพนี้
ค่ะ
อย่าไปท้อ ต้องทำให้มันผ่านไปให้ได้จนกว่ารัฐบาลจะจัดงบมาให้
ค่ะค่ะ
ค่ากระดาษค่าปรินเตอร์ค่าเครื่องคอมพิวเตอร์
ค่ะ
โต๊ะนั่ง มันท่ามกลางความขาดแคลนเราต้องบริหารให้ได้เขาตั้งผมไปเป็นสารวัตรที่ทำงานผมยังไม่มีอุปกรณ์ผมไม่มีสักอย่างรถยนต์ก็ไม่มี ที่ทำการไม่มีผมก็ไปเอา ศาลาริมทางตั้งผมก็เขียนสภ.กิ่งอด่านมะขามเตี้ย
นิวนิวดูคลิปท่านตอน
แล้วก็นั่งทำงาน แล้วก็ขอยืมโต๊ะเด็กนักเรียนมาตั้ง
ใช่
นะครับก็แต่งเครื่องแบบใครจะว่าบ้าก็บ้ามันไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไรให้ผมก็ใช้รถส่วนตัวใช้มอเตอร์ไซค์ไป ต้องบริหารท่ามกลางความขัดแย้งให้วิกฤตมันผ่านไปให้ได้
อืม
นะฮะมา จบยังลูก
จบแล้วค่ะ
จบแล้วนะ